ให้ผมหนีจากไอ้หมวยบ้างเถอะเล่นมันทุกเกมเลย เล่นมันทุกเกมเลยป่ะ ใช่ป่ะ
โอ้ต้องย้ายแล้ว
โอ้ยอ๋อ
อ่าแล้วก็ชนะ
โอ้โห
โ
นี่ไงเฮียเปียกไง ว่าง ลูกมันเละแล้ว โหครับ ครับ ส่วนใหญ่สีดำมั้งถ้าไอ้สี ซี ศูนย์แปดหรือว่าแต่ถ้าเกิดเป็นสีของเฮียวิชัยก็ทุกสีอ่ะ แต่ ใช่แต่ถ้าเกิดว่าสีที่ ซี ที ซี ศูนย์แปดนี่คือสีดำสีเดียว ใช่ที่มีปัญหา ผมคิดว่ามันน่าจะผสมเองเหรอวะ ปัด อืม ถ้างั้นทาง ถ้างั้นทางเดินหมึกพังแล้วทางเดินหมึกน่าจะมีปัญหาระบบระบาย ก็คือ dispenser มาถึงขาข้างหน้าที่เห็นป่ะกล่องนั้นน่ะเขาก็จะไปสู่ waste toner และอย่างหนึ่งคือ waste toner เต็มแล้วก็ ไม่เปลี่ยน ใช่ถูกต้อง ก็อาการที่เจอคือ waste toner อาร์ ห้า เต็มแล้วไม่เปลี่ยน แล้วมาโทษหมึก อืม อืม มันไม่แจ้งเตือนถูกต้อง เคยผมคิดว่าเซ็นเซอร์ข้างในมันน่าจะเสียเซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างในเลยอ่ะต้องรื้อแผงข้างๆมาไอ้แถบแผงปิดอ่ะ อืม อืมเหรอ อืมใช่ข้างในอ่ะตัวนั้นอ่ะ คือง่ายๆอ่ะวิธีการคือสมมุติว่าถ้าเกิดดึง waste toner ออกแล้วปิดฝาแล้วมันยังเช็คว่าเห็นว่า เอ่อไม่แจ้งเตือนว่าไม่ใส่ waste toner นะเซ็นเซอร์เจ๊ง ต้องเช็คต้องเช็คต้องหาเช็ค ไอ้สีชมพูไม่มีผมมีแต่สีดำ ไม่สีชมพูไม่มีปัญหา คือถ้าเกิดรับจากจีนนะ รับจากจีนอ่ะเป็นสีเดียวสีชมพู ทุกสี ผมไม่ได้สั่งหมึกจีนคือผมไม่เอาละผมกลัวเพราะผมขี้เกียจเคลมไง สีเคมันบอกว่ามันให้เช็คจำนวนเลยมีเท่าไหร่แล้วก็ส่งมาให้มัน อืม ยอมรับคือไม่ยอมรับแต่มันบอกว่านั่นมันไม่บอกเสียแต่ทีนี้ปุ๊บ ลูกผมบอกว่าตรงเนี้ยลูกค้าที่มีปัญหาที่เป็นลูกค้าประจำเนี้ยจะดูแลเขายังไงเพราะว่า อย่างเราเองเนี่ยเราส่งหมึกชุดใหม่ไปเลยก็อันดับแรกก็คือส่งหมึกแท้ไปให้เขา test ว่าเป็นไหมปรากฏว่าหมึกแท้ไม่เป็นก็คือขายในราคาพิเศษพอเขาไม่เป็นโอเคก็เป็นที่หมึกก็เสนอขายหมึกแท้เขาในราคาพิเศษแล้วพอมีหมึกจากโลเวอร์มาเราก็ส่งหมึกโลเวอร์ไปให้เช่นเขาสิบกิโลอ่ะโอเคให้เขาห้ากิโลซึ่งเราบอกว่าเรายังไม่รู้เลยว่าฝั่งตรงข้ามจะเคให้ไม่ให้แต่ว่าอาการคือมันหมดเร็วนะมันไม่ใช่ไม่ใช่ตันนะ หมึกหมึกมันหมดเร็ว มัน ใช่คือหมึกจะเร็วกว่าปกติอ่ะเช่นสมมติคุณคุณใช้ได้ปกติคือหมื่นหนึ่งอ่ะบางเจ้าก็เหลือหกพันบางเจ้าก็เหลือสี่พันอย่างเงี้ย ซึ่งมันน้อยกว่าปกติสำหรับหมึกหนึ่งหลอด หมึกหนึ่งหลอดเนี่ยปริ้นโดยทั่วไปงานปกติอ่ะมันจะได้ไม่ต่ำกว่าพัน ไม่รู้ มันไม่บอกเลย ก็ผมบอกใช่ ใช่ ถูกต้องก็ผมส่งของโลเวอร์ไป บอลส่งราคาไม่เคยบ่นเลย แล้วบอลบอลส่งราคาบอกพี่หมึกไม่หมดมันบอกมันไม่เอาแน่นอนมันไม่เอาหมึกจีนนะ หมึกจีนผมไม่ได้ขายมันเลยนะ ไม่มีเลยอ่ะมันไม่ซื้อผมเลย มันยังถามผมเลยว่าของ โอ เอ หมึกมาจากไหนไปโป๊มาให้ผมหน่อยได้ไหม ผมบอกจีน จีนโอเคงั้นผมไม่เอาพี่ เอาพี่หมึกช่วยผมหน่อย เอ่อก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นที่ผมมีปัญหาตอนนั้นจำได้ไหมที่ผมบอกคุณ นั่นน่ะ อืม คุณต้องเจอหลังเด็เพราะว่าคุณสั่งน้อยกว่าผมอะผมขายเยอะกว่าคุณผมก็ต้องเจอก่อนเด็ อืม แต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นทั้งหมดแล้ว นะหรือคนอื่นเป็นแต่เขาไม่รู้มั้งถ้าคนไม่ใช้เยอะมันไม่รู้หรอกพวกใช้เครื่องเช่าอะมันจับมิเตอร์อยู่ อืม อืม ก็ปั่นทิ้ง อืม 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 ไม่รู้อะหมึกหมึกค้างหมึกอาจจะมีค่าอะไรที่ไม่ดีมั้ง แต่ผมไม่เหล็กไม่น่าเกี่ยวนะเพราะว่าใส่สีอื่นไม่เป็น ก็ตอนแรกเขานึก เออตอนแรกมันบอกว่าเป็นที่ถุงแม่เหล็กกันอะไรเงี้ยผมบอกไม่น่าเกี่ยวมันเพราะเห็นว่ามันเป็นสีล้วนเป็นสีดำสีเดียว อาจจะเกิดจากเคมีในสีดำอ่ะไม่ดี อืม แต่ผมก็เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้คือ ถ้าใครจะสั่งเอาถุงอ่ะผมก็แจ้งปัญหาก่อนนะว่ามีปัญหานะแต่ถ้าเกิดลูกค้ายินดีผมก็ไม่ติผมก็ขายให้ ห้ามเคลมนะ อืม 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 ปลายปีซื้อเก็บได้นะ หมื่นขึ้น อืม อืม อืม